ไฟฟ้าเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันของมนุษย์เรา การเรียนรู้เกี่ยวกับไฟฟ้าจึงนับเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.สำนักงานกลาง หรือ EGAT Learning Center ถือเป็นแหล่งการเรียนรู้ด้านพลังงานไฟฟ้าที่สำคัญของประเทศไทย ตึกแห่งนี้ทางกฟผ.ตั้งใจสร้างเพื่อคนไทย ด้วยความใส่ใจสิ่งแวดล้อมในทุกรายละเอียด รวมทั้งการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อโลกใบนี้
กฟผ.นะคะหรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ก็มีหน้าที่จะผลิตแล้วก็จัดหาแล้วก็ส่งกระแสไฟฟ้าไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศเลยนะคะสำหรับอาคารหลังนี้นะคะก็จะถูกแบ่งเป็นส่วนนิทรรศการหลักๆนะคะ7โซนด้วยกัน ซึ่งจะเป็นการเรียนรู้แบบ Interactive ทำให้เกิดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ค่ะโดยที่จะมีโซนหลักๆอยู่3โซนด้วยกันค่ะสำหรับโซนแรกเนี่ยนะคะเราก็จะพาเข้าไปท่องโลกเสมือนจริงค่ะผ่านจอยักษ์นะคะขนาดความยาว 30 เมตรค่ะเพื่อจะให้เราได้รับประสบการณ์อย่างเต็มที่ค่ะสำหรับโซนที่2นะคะก็เป็นการคืนสู่สมดุลเพื่อเข้าสู่โลกอนาคตค่ะ สำหรับโซนสุดท้ายค่ะโลกใหม่ไร้คาร์บอนเพื่อสร้างสมดุลระหว่างมนุษย์กับพลังงานให้อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนค่ะดังนั้นในการออกแบบและการบริหารงานก่อสร้างนะคะเราก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการประหยัดพลังงานและการรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมาย EGAT Carbon Neutrality ค่ะสำหรับอาคารหลังนี้นะคะเราการันตีได้เลยค่ะว่าเราออกแบบให้เป็นอาคารประหยัดพลังงานเพราะว่าเราได้รับการรับรองนะคะจากสถาบันอาคารเขียวของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือ LEED นะคะในระดับแพลตินัมคือระดับสูงสุด
สำหรับแนวคิดในการออกแบบระบบปรับอากาศและระบายอากาศสำหรับอาคารศูนย์การเรียนรู้ EGAT Learning Center นะครับ เราก็ได้คำนึงถึงภาวะความสบายของผู้ใช้งาน ความสะดวกในการบริหารจัดการอาคาร ความง่ายในการติดตั้ง และความสะดวกในการบำรุงรักษา และที่สำคัญนะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ได้ให้ความสำคัญในด้านของประสิทธิภาพการใช้พลังงาน และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งในอาคารแห่งนี้เราเลือกใช้ระบบอากาศแบบ VRF ซึ่งเป็นระบบปรับอากาศที่มีประสิทธิภาพสูง มีความสะดวกในการใช้งาน ง่ายต่อการบำรุงรักษาทำให้ผู้เข้าใช้งานได้รับคุณภาพอากาศที่ดี และได้รับประสบการณ์ที่ดีในการเข้าใช้งานศูนย์การเรียนรู้กฟผ.แห่งนี้
ทาง LG เราได้รับโจทย์จากทาง EGAT ในเรื่องของการหาตัวผลิตภัณฑ์ที่ช่วยประหยัดพลังงานและดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ เพื่อนำมาติดในโซนนิทรรศการและก็โซนออฟฟิศ โซนนิทรรศการต้องการอากาศที่บริสุทธิ์และความเย็น ส่วนในโซนของออฟฟิศเนี่ยต้องกระจายลมได้ทั่วถึงในทุกพื้นที่ของการทำงาน ที่นี่เราติดตั้ง LG ที่มีระบบ ERV นะคะในโซนของนิทรรศการ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยจะมีผู้คนเข้ามาใช้บริการจำนวนมาก ซึ่งในพื้นที่นี้เราต้องการความเย็นอยู่ตลอดเวลา ERV ของเราเนี่ยสามารถทำให้อากาศถ่ายเทได้ นอกจากนี้ LG ERV ยังช่วยประหยัดพลังงาน และทำให้อากาศบริสุทธิ์ ซึ่งการประหยัดพลังงานสามารถประหยัดได้มากกว่าการถ่ายเทจากธรรมชาติถึง 40% ค่ะทำให้ผู้คนที่เข้ามาในอาคารนี้ได้รับความเย็นอย่างทั่วถึง และเพลิดเพลินต่อการเรียนรู้ได้มากที่สุด นอกจากมีการระบายอากาศที่ดีแล้ว เรายังมีการใช้ตัวกรองเข้ามาช่วยกรองฝุ่นละออง หรือสิ่งสกปรกที่อยู่ในอากาศ เพื่อให้ลูกค้าที่เข้ามาในอาคารนี้ได้รับอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งในอาคารนี้เรายังมีเครื่องปรับอากาศแบบท่อลมฝังฝ้าที่เรียกว่าดักเครื่องปรับอากาศชนิดนี้เนี่ยจะให้ความเย็นที่ดี เพราะว่าเรามีการรองรับค่า ESP ที่สูงขึ้น จึงทำให้เราสามารถติดท่อได้ยาวขึ้นทำให้การทำความเย็นได้ดีขึ้น การทำงานของเครื่องปรับอากาศชนิดดักของ LG เราสามารถทำงานได้เงียบขึ้นถึง 14% ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีเครื่องปรับอากาศแบบ Dual Vane 4 ทิศทาง ที่สามารถกระจายลมได้ไกลด้วยใบส่งลมคู่แบบพิเศษ ที่สามารถกระจายลมได้อิสระ ซึ่งมาพร้อมกับหน้ากากที่ดีไซน์ทันสมัย และสามารถติดตั้งได้ในอาคารที่สูงกว่าปกติ ซึ่งง่ายต่อการติดตั้งและบำรุงรักษาค่ะ
LG เราก็มีให้บริการในส่วนของโปรแกรมบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศเชิงพาณิชย์ LG MultiV แบบครบวงจรนะครับ สามารถที่จะออกแบบให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าแบบเฉพาะเจาะจงได้เลยนะครับ อาทิเช่น งานล้าง งาน inspection หรือการตรวจเช็คนะครับ โดยสำหรับ EGAT Learning Center ที่นี่นะครับ ก็ปัจจุบันก็ใช้บริการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศเชิงพาณิชย์กับเราแบบเหมาจ่าย ก็คือรวมทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่ในงานซ่อมที่เกิดขึ้นระหว่างปีด้วย ก็สามารถลดความกังวลใจในส่วนของงานซ่อมลงไปได้ครับ แล้วก็ประหยัดระยะเวลาไทม์ไลน์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในงานซ่อมได้ทำให้ LG เนี่ยสามารถตอบสนองงานซ่อมได้ทันท่วงทีครับ นอกจากนั้นนะครับ LG ของเราก็ยังจะมีการจัดอบรมจัด training ให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้องของลูกค้าด้วยครับ อย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับ ก็ LG ของเราก็มีบริการฮอตไลน์นะครับ มีไว้สำหรับให้คำปรึกษากับลูกค้านะครับตลอดเวลา โดยจะให้คำปรึกษาทางด้านเทคนิคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางผ่านไลน์วิดีโอคอลต่างๆ ซึ่งถ้าลูกค้าเนี่ยเจอปัญหาหน้างานก็สามารถติดต่อมาทางที่เบอร์ฮอตไลน์ของ LG เราได้เลยครับ ก็จะให้คอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาครับ
ก็ผมเองนะครับมีหน้าที่นะครับดูแลผู้ชมนะครับที่เข้ามาในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับก็จะนำชมในส่วนของนิทรรศการนะครับประจำศูนย์การเรียนรู้นะครับต้องขอบคุณทาง LG เหมือนกันนะครับเวลาเราเดินนำชมเนี่ยเวลาเราเย็นสบายตัว มันก็ทำให้มีแรงมีพลังในการที่จะเล่าหรือว่าสื่อสารกับผู้ชมได้ครับ
LG พร้อมมอบความมั่นใจในทุกบริการ ให้ธุรกิจของคุณก้าวเหนือความคาดหมาย LG HVAC Solution